ก็เรา ได้ ปฏิบัติต่อกันช่วงยาวๆเช้าตี 4ถึงตี 5บางคนก็มาตี 3:30ในวิธีการหลวงพ่อเทียนในช่วงของการปฏิบัติจะแบ่งเป็น2ช่วง ก็จะเป็นหลักสูตร5วัน7วันหรือ10วัน ก็ ช่วงแรก <coughs> ก็คือการมาทำความรู้จักรูปนาม สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ มารู้จักความรู้สึกสองส่วนความรู้สึกกายกับใจ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็คิดว่ากายกับใจมันเป็นอันเดียวกัน แต่เวลามาปฏิบัติเนี่ยท่านให้เห็นว่าลักษณะกายกับใจเนี่ยมันเป็นอันเดียวกันก็จริงแต่มันทำงานคนละอย่างให้มาเห็นอันนี้ก่อน กาย ทำงานอย่างไรใจทำงานอย่างไร แล้วความจริงของกายหรือรูปนี้ มันคืออะไร ความจริงของนาม คือใจนี่มันคืออะไรเนี่ย มาทำความเข้าใจตรงนี้ซ้ำๆซ้ำๆหลายครั้ง เพื่อที่จะสำรอกความสำคัญผิด หรือวิปลาส ที่เราเข้าใจว่ากายนี่เป็นเราใจนี่เป็นเรากายนี่เป็นทุกข์ ใจก็เป็นทุกข์กายนี่เป็นสุขใจนี่เป็นสุข กายนี่เป็นของเราใจนี่เป็นของเราชีวิตนี่เป็นของเราอะไร เราจะมาสำรอกอุปทานอันนี้ให้ได้ก่อนว่า <coughs> ในวิธีการสำรอกก็คือให้มาเห็นว่า ให้มาพิจารณาในช่วงที่เราสร้าง ตัวรู้เนี่ยเพื่อเอาตัวรู้มาพิจารณาว่า กายเนี่ยมัน <coughs> ไม่ใช่เป็นสุขเป็นทุกข์ มันแสดงอาการของมันว่า เป็นไปตามไตรลักษณ์อาการไหนที่มันไม่สบาย อาการที่เป็นกายเนี่ยมันไม่มีสบายไม่สบายแล้วก็ เป็นกลาง <coughs> ใจก็เหมือนกันก็มีสบายไม่สบายเป็นกลางให้ดูสองลักษณะนะ ให้ดูอาการตามความเป็นจริงของมันมันมีอาการ กายหรือรูปนี้มันมีอาการสบาย เรียกว่าสุข อาการไม่สบายเรียกว่าทุกข์อาการเป็นกลางเรียกว่า สุขทุกข์จะไม่ชัด ทีนี้นั่นก็มาให้มา แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะต้องมีศรัทธาเข้ามาก่อนมีศรัทธามีความรักมีความตั้งใจมีความอยากรู้อยากเห็นมีการอยากพิสูจน์ ให้มีตัวนี้ซะก่อน ก็เลยมีคุณสมบัติ ในขณะเดียวกันก็เป็นคนมีความ รู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกรู้สารู้ ไอ้ปกติคนทั่วไปไม่ใช่คนเป็นคนบ้าใบเสียจริตวิ จิตประสาท ไม่ดีไม่ใช่งั้นนะหมายความเป็นคนปกติจิตใจปกติเรื่องมีสติมีสมาธิปัญญาเหมือนคนปกติทั่วไปเนี่ยให้มีตัวนั้น <coughs> ด้วย ให้มีความอยากความ รักอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้แล้วก็พร้อมใจที่จะลงมืออันนี้เขาเรียกสมบัติเบื้องต้นเขาเรียกอินทรีย์ห้า ถ้าคนไหนทำได้ ตามนั้นก็มีกำลัง ศรัทธาก็มีมากขึ้นกว่าเดิมความตั้งใจที่จะทำก็มีมากขึ้นกว่าเดิม สติสมาธิปัญญา ก็มีความ ชัดเจนปกติเป็นคนพูดรู้เรื่องไม่เป็น ลักษณะที่ว่ามีทิฏฐิมานะอะไรมากมายนะเพียงแต่ว่าพร้อมที่จะศึกษาเรื่องนี้อันนี้คุณสมบัติเบื้องต้นที่สุดของผู้ใหม่ทุกคน พอมีคุณสมบัติเบื้องต้น5อย่างนี้แล้วก็มาดูว่า มาแก้ความเข้าใจผิดว่ากายนี้เป็นของเรา ก็ให้เห็นว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเรามันเป็นของ <coughs> ธรรมชาติธาตุสี่ มาจากดินน้ำลมไฟ ทำงานตามธรรมชาติด้วยแรงแห่งกรรม เกิดมาด้วยแรงแห่งกรรม ที่เรา ได้รับเป็นกรรมทายาทจากบรรพบุรุษถ้าบรรพบุรุษของเราไม่มีกรรมดีกรรมชั่วต่อกันมันก็ไม่ได้เกิดมาเป็น เราที่ไปต้องมาเป็นสุขเป็นทุกข์กับตัวเอง อันนี้ก็ให้เข้าใจหลักการพื้นฐานทั้งนี้ก่อนมันเบื้องต้นเลยว่าให้มาจุกรูปนามว่ากายเนี่ยมันเป็นรูปเป็นนามมันไม่ใช่เรา ใจเนี่ยมันเป็นรูปเป็นนามมันไม่ใช่เราให้มาเข้าใจตรงนี้ก่อน ในเบื้องพื้นฐานเบื้องต้น3วันสมมุติว่าหลักสูตร7วันเนี่ย3วัน4วันเนี่ยต้องมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้ว่า กายที่เรานั่งอยู่เนี่ยเมื่อก่อนเราว่านั่งเรา ถ้ารู้สึกไม่สบายเราก็เราไม่สบาย ให้เรามาถอนว่าความรู้สึกที่มันไม่สบายไม่ใช่เรานะมันเป็นกฎของ ไตรลักษณ์ที่ทำงานอยู่เป็นความรู้สึกอันหนึ่งแต่มันไม่ใช่เรา ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้ก่อนว่ากายที่มันรู้สึกสบายบ้างไม่สบายบ้างถ้าไม่สบาย ก็แสดงว่าเราลืมพลิกลืมเปลี่ยน ถ้ามันรู้สึกสบายหมายความว่าเราพลิกเราเปลี่ยนมันปรับหามันมันก็รู้สึกสบายมันก็สลับกันไปอย่างเงี้ยสบายไม่สบายเป็นกลางสบายไม่สบายตลอดเวลา ให้เห็นอันนี้ ให้ขึ้นใจก่อน เมื่อเห็นลักษณะนี้ขึ้นใจแล้วไอ้อุปทานว่าเราของเราเนี่ยมันค่อยๆจางไปค่อยจาง ไอ้ความเข้าใจถูกก็จะเริ่มขึ้นแหละว่าอันนี้มันเป็นความรู้สึกจริงๆนะแต่เราต่างหากไปเข้าใจว่า มันเป็นเราเป็นของเราสุขของเราทุกข์ของเรา สบายของเราไม่สบายของเราแต่พอเราดูตรงนี้บ่อยๆพระอาจารย์หรือกัลยาณมิตรท่านก็บอกมันไม่ใช่ของเรานะ มันเป็นกฎของธรรมชาติเป็นไปตามว่า ถ้ามันสบาย ก็หมายความมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระดับใดระดับหนึ่ง เรียกว่าอนิจจัง ถ้ามันไม่สบายก็เพราะเราไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่สบาย นะแล้วก็เราก็ไปสู่ความ ไม่แน่ใจความไม่ชัดเจนว่ามันจะเป็นอะไรขึ้นมา มันจะเป็นอยู่สามอย่างเนี่ย ดังนั้นในภาคปฏิบัติท่านก็เลยให้มาทำความเข้าใจว่า เราตามความรู้สึกทั้งสบายไม่สบายเนี่ย นะว่าเมื่อตามไปแล้วมันไม่สบาย ถ้าหากว่าเราปรับเอาความไม่สบายออกอย่างรู้เนื้อรู้ตัว มันจะเกิดเป็นความรู้ตัวใหม่ขึ้นมาเรียกว่าตัวสัมมาสติ แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนด้วยความไม่สบายนี่ออกไปด้วยความไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว มันก็จะเป็นสติตัวเดิมเรียกว่าสติที่เป็นสัญชาตญาณ เนี่ยความรู้ใหม่ <coughs> กับความรู้เก่ามันจะมาแยกกันตรงนี้ ถ้าเราแต่กฎของความ เปลี่ยนแปลงไม่สบายแล้วก็ตั้งต้นใหม่กฎของมันอยู่อย่างเงี้ยเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่พอเราไม่ได้มาศึกษาสติปัฏฐานท่านบอกให้สอนเราว่าไอ้ความไม่สบายเนี่ย มันปรากฏ เราควรอย่างไรกับมันความไม่สบายปรากฏมาจากอะไรปรากฏการทำงานของ ตัวเปลี่ยนแปลงคืออนิจจัง นะ มันก็ปรากฏเป็นทุกขังคือความไม่สบาย แต่ท่านได้เราได้ความรู้ใหม่ว่าความเปลี่ยนแปลงนี่นะถ้าเราเปลี่ยนแปลงมันอย่างรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันได้คุณค่าใหม่ที่เรียกว่าตัวรู้ที่สัมมาสตินี่ขึ้นมาแล้วที่เราสวด แต่ถ้าเรารู้สึกไม่สบายเราเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ตามสัญชาตญาณหรือว่าเป็นมิจฉาสติอย่างนี้เรื่อยไปเราก็จะ เรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะเบื้องต้นนะเรียนรู้ตรงนี้ให้ได้ก่อน เรียนรู้ตรงนี้จนขึ้นใจแล้วเราเริ่มเห็นตัว รู้ชัดขึ้น ตัวรู้ในการที่ตั้งใจจงใจเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลง มีมากขึ้น เมื่อก่อนในการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะเปลี่ยนแปลงด้วยสัญชาตญาณ นั่งท่านี้ไม่ดีฉันก็นั่งท่านี้ นั่งตรงนี้ไม่สบายฉันก็ลุกไปตรงนั้น อยากจะทำ ตอบสนองความต้องการนี้ จะ เข้าห้องน้ำห้องส้วมดื่มน้ำดื่มท่า ฉันต้องการฉันก็ไปตามสัญชาตญาณเราก็จะอยู่งั้นมาตลอด มันก็เลยไปสำคัญมั่นหมายว่าการเปลี่ยนแปลง สุขทุกข์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเราเป็นผู้ทำแต่ความจริงพอมาเห็นความจริงเกิดสัมมาสติโอ้มันไม่ใช่เราเป็นผู้ทำเพราะอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นผู้ทำงาน แต่เราไปสำคัญอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าเป็นเราตรงนี้เป็นการต้นตอแห่ง ทุกข์คือสมุทัย ทุกข์สมุทัยปรากฏ เพราะฉะนั้นหลักอริยสัจสี่ก็ปรากฏตรงที่เราได้สัมมาสติ พอได้สัมมาสติปั๊บเราก็ให้รู้อ๋อทุกข์ต้องรู้นะว่าขณะนี้เราไม่สบาย สองสมุทัย ถ้าหากว่าเรารู้ไม่ถูกมันก็จะเป็นสมุทัย ถ้าเรารู้ถูกมันก็จะ ไม่เป็นสมุทัยมันก็จะเป็นนิโรธไป เราก็เลยมาเพิ่มความรู้ที่ถูกเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ องค์มรรคองค์แรกปรากฏเลย นะ ในหลักการอันไหนก็ตามไม่ว่าอาจารย์ไหนก็ตามก็จะสอนหลักเดียวกันเนี่ยแต่ว่าจะเป็นไปตาม หลักการทฤษฎีถ้อยคำสำนวนสมมุติที่อาจารย์ท่านเหล่านั้นใช้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะอย่างเราใช้หลักการทฤษฎีหรือสมมุติของหลวงพ่อเทียนเราก็เข้าใจแบบนี้ เข้าใจแบบนี้ว่า รูปธรรมเข้าใจรูปนาม รูปธรรมนามธรรมรูปโลกนามโลกรูปทุกนามทุกข์ให้รู้อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็เป็นสมมุติหลวงพ่อเทียนแล้ว ถ้าอาจารย์อื่นท่านก็จะไม่สอนแบบนี้ท่านก็จะสอนอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าหลักการเดียวกัน นะ บางทีก็สอนปริยัติโดยตรง พอสอนปริยัติโดยตรงเราก็ไม่เข้าใจเพราะเราไม่มีปริยัตินะ อันนี้เบื้องต้น 3-4 วันเนี่ยเราก็จะวนไปวนมาอยู่เนี่ย แต่อาจารย์ที่เข้าใจตรงหน่อยเราก็จะท่านก็จะเน้นแต่เรื่องนี้ให้ชัดก่อน แต่ถ้าอาจารย์ที่ยังเข้าใจไม่ตรงไม่ถูกหรือเข้าใจถูกยังไม่ชัดท่านก็จะวนไปเรื่องอื่น ไม่เน้นเรื่องนี้อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เรามีการเลือกครูบาอาจารย์มีการเลือกสำนัก ว่าอันไหนมันตรงประเด็นเข้าใจง่ายแล้วก็รู้สึกสัมผัสได้ เราก็จะเลือกอันนั้น <coughs> อันไหนที่ท่านพูดถูกก็จริงแต่มันไม่ตรงประเด็นมันสัมผัสไม่ได้เข้าใจยาก เราก็จะ ปล่อยไว้ก่อนนะอันนี้คือหลักการทั่วไปเบื้องต้นที่สุดละ ที่จะลำดับให้เห็นนี่นะ อันนี้ต่อมาเมื่อเราเข้าใจ รูปว่ามันไม่ใช่เรา นามคือใจเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันเป็นกฎ ของอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็พอเรารู้ว่าทั้งหมดนี่มันเป็นเพียงกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาความสำคัญมั่นหมายว่าเราของเราไม่ค่อยถอนออกไป พอเวลาเราร้อนขึ้นมาแทนที่ว่าจะว่าเราร้อนอ๋อความรู้สึกร้อน เมื่อความรู้สึกมันร้อนจะทำให้ความรู้สึกมันไม่ร้อนเรา ก็ไปบำบัดรูปที่มันร้อนเสีย <coughs> แต่เมื่อก่อนถ้าเราคิดว่าเราร้อนเนี่ยเราก็จะหงุดหงิดกับความร้อนเราก็จะไม่พอใจความร้อนเราก็จะคิด เนี่ย เพราะนั้นความสำคัญมั่นหมายว่าความไม่สบายเป็นเราก็ไม่ใช่เราเนี่ยมีผลต่างกัน ถ้าเราไปสำคัญมั่นหมายว่าความไม่สบายเป็นเราเนี่ยมันเป็นสมุทัยก่อให้เกิดอวิชชาตัณหาอุปาทานตามมา แต่เราไปเข้าใจว่าความไม่สบายเนี่ยมันไม่ใช่เรามันคือความรู้สึกชนิดหนึ่งที่เกิดจากปฏิกิริยาของการกระทบสัมผัสจากภายนอกภายใน เราก็เข้าไปรู้เราก็มีการปรับเอาความไม่สบายนั้นออกไปเสีย จิตเราก็ยังเหมือนเดิมจิตของเรามันก็จะไม่ไปเกิดอวิชชาตัณหาอุปาทานมันจะเกิดตัวรู้ขึ้นมา ตัวรู้ชนิดนี้ท่านเรียกว่า สัมมาทิฏฐิ รู้ถูกเห็นถูกเข้าใจถูก เนี่ยเบื้องต้นน่ะให้เข้าใจหลักการอันนี้ก่อน เมื่อเข้าใจหลักการอันนี้เมื่อ จิตของเราที่มัน ไม่เข้าไปหมกมุ่นครุ่นคิดด้วยสำคัญผิดในเรื่องสุขเรื่องทุกข์จิตมันก็จะ เบาจากการที่เข้าไปปรุงแต่งตามกฎของความไม่รู้มันก็จะเบาบางก็สบาย ปีติก็เกิดขึ้น ปัสสัทธิก็เกิดตามมาสมาธิก็ตามมาอุเบกขาก็ตามมา แล้วเราก็ได้อารมณ์เท่านั้นเอง ก็เป็นวิปัสสนาเพราะเราเอาตัว กฎไตรลักษณ์มาเป็นตัวตั้งตั้งแต่แรกนะ อันนี้คือหลักของเข้าไปสู่วิปัสสนาโดยตรง แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีนิสัยไม่อยากคิดไม่อยากปรุงแต่งอยากจะสงบอยากจะ นิ่งอยากจะสุขอย่างเดียวอันนี้เขาเรียกว่า ปัญญาทางด้านนี้ยังไม่เกิดท่านก็ให้ไปทำสมถะก่อนไอ้พวกนี้ไปนั่งสงบไปนั่งเข้าฌานไปนั่ง สมาธินั่งสะกดจิตซะก่อน เพื่อให้เห็นทุกข์ นะมากๆพอเห็นทุกข์มากๆปัญญามันเกิดก็เข้าไปสอนวิปัสสนากันทีหลัง แต่ในวิธีการของพระเทียนท่านจะเอาวิปัสสนามาลงก่อนเลยใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้ก็ ไปทางอื่นอย่างเงี้ย มันก็เลยรัดตรงสำหรับคนที่มาปฏิบัติ นิมนต์พระดู ดังนั้นเอง ในหลักเบื้องต้นเนี่ยมัน ที่ก่อนที่เราจะเก็บอารมณ์ อันนี้อย่างเราจะ เก็บปฏิบัติที่ว่าวันที่17 18 19 20 21ละวันนี้เราได้4วันละทีนี้3วันต่อไปนะ3วันต่อไป21 22 23เราก็ลองมาเก็บอารมณ์ดูนะ คือหลังจากที่เราเข้าใจแยกเห็นว่าความรู้สึกทั้งหมดทั้งปวงที่เราสัมผัสอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกสบายสบายเนี่ยมันไม่ใช่เรานะมันเป็นความรู้สึกเท่านั้นนะ ถ้าเรา เข้าไปเกี่ยวข้องถ้าพระอาจารย์เขาบอกว่าความรู้สึกที่สบายเนี่ยคุณอย่าไปเพลินนะ แต่ความรู้สึกที่ไม่สบายคุณก็ไม่ต้องปฏิเสธมันคุณก็แก้หาทางแก้ไขบำบัดถ้าคุณ ทนมันไม่ได้ก็แก้ไขบำบัดไปแก้ไขในบำบัดในฐานะว่า ให้ร่างกายนี้อยู่ได้รูปนี้อยู่ได้ไม่ถูกทำลายด้วยเวทนารุนแรง แต่เราก็พลอยได้ความรู้ติดตามมาคือได้สติสัมมาสติเพราะเรามีเจตนามีความตั้งใจ ที่จะเข้าไปบำบัดตัวเนี้ยเราก็เริ่มได้กำลังของสัมมาสติสัมมาสมาธิขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว แต่ถามว่าตลอดเวลาไหมไม่ เพราะเราอยู่กับความไม่รู้ความเผลอมาตลอด หลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์เนี่ยจู่ๆเราจะมา ให้เป็นตัวรู้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เราก็จะรู้บ้างหลงบ้างสลับกันไปบางทีก็รู้ยาว บางทีก็หลงยาวบางคนก็รู้สั้นบางคนก็หลงสั้นบางคนรู้หลงพอๆกันสลับกันไปสลับกันมาอยู่เงี้ย จนกระทั่งนานเข้านานเข้าเราเกิดทักษะ เราเกิดความชำนิชำนาญเราเริ่มรู้มากขึ้นหลงน้อยลงเพราะอะไรเพราะเราไม่เพลินในสุขเวทนา เราก็จึงไม่หลงนานในกรณีที่เราไป เพลินในสุขเวทนา เราก็จะหลงนานพอหลงนานเราก็จะรู้น้อย การปฏิบัติก็จะช้าการเห็นสภาวธรรมที่ลึกไปกว่านั้นก็จะช้า นะ แต่คนไหนที่พยายามที่จะคอยระมัดระวังให้รู้บ่อยๆรู้แบบสบายๆ แล้วก็ไม่ยึดติดในสุขเวทนาไม่เพลินความหลง หรือความเพลินในเวทนาก็น้อยความเผลอก็น้อยความรู้เนื้อรู้ตัวก็มาไวขึ้นมากขึ้นการปฏิบัติของคนนี้ก็จะไวก็เข้าใจไว เข้าใจไวปั๊บมันเกิดอะไรก็เกิดตัว รู้มากขึ้นก็เกิดปัญญา พอเกิดปัญญามันก็จะไปปล่อยวางกิเลสขั้นละเอียดขึ้น ตอนแรกก็ปล่อยวางความเผลอได้ปล่อยวางความคิดได้ต่อมาก็ปล่อยวางความอยากได้ ปล่อยวางความยึดได้ปล่อยวางความสำคัญผิดได้ไปเรื่อยๆจิตใจของเราก็จะ ทิ้งภาระในการปรุงแต่งทิ้งภาระของการยึดติดจิตใจเราก็เบาขึ้นเรื่อยๆพอจิตใจเบาขึ้นเรารู้สึกว่ามันสบายดี เราก็จะเริ่มปล่อยวางในสิ่งที่ยากปล่อยวางความโลภปล่อยวางความโกรธปล่อยวางความหลงปล่อยวางความ อยากได้อะไรต่างๆมันก็เริ่มปล่อยไปปล่อยไปชีวิตของเราก็จะเริ่มเป็นอิสระ นะนี่หลักการในที่เราไม่ต้องใช้สมมุติทางภาษาปริยัติหรือภาษาอื่นมากนะเอาภาษาที่เราเข้าใจได้เนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหน บางทีมาก็นำเสนอค่อนข้างว่ามีเวลาสั้นต้องพูดไวบางคนก็ตามทันบางคนตามไม่ทัน แต่ บางคนที่เข้าใจแล้วถ้ามาเสนอซ้ำไป ซ้ำมาซ้ำซากคนก็อาจจะรู้สึกมันไม่จำเป็น แต่บางคนซ้ำซากไม่รู้กี่รอบก็ยังไม่เข้าใจก็มีอันนี้คือความยากของการผู้ที่เข้าอบรม นะ แต่สำหรับผู้ที่มีพื้นมาแล้วพอมานำเสนออย่างนี้แต่ละครั้งก็จะเข้าใจเห็นเส้นทางเพราะว่าคุ้นละคุ้นแทนเส้นทางแต่สำหรับคนใหม่ยังไม่คุ้นเส้นทางเลยยังงงงเงงอยู่เลยเอ๊ะที่ท่านพูดหมายความว่าไงเราเข้าใจถูกหรือเปล่า ก็มีอยู่นะ ดังนั้นเอง ก็จึงอยากจะให้ ทดลองดูว่าอย่างที่มาพูดมาทั้งหมดเข้าใจได้ไหม ในเบื้องต้น ว่าสามารถที่จะไปเกี่ยวข้องกับตัวรู้สึกสบายไม่สบายใน ลักษณะไหน ลักษณะเป็นสมถะหรือวิปัสสนา หรือลักษณะที่ยังไม่เป็นทั้งสองอย่าง ลักษณะที่เป็นสมถะก็หมายความว่าเรายังไป สะกดขับไล่ความรู้สึกไม่สบายอยู่หรือยังไปแช่ไปเพลินความรู้สึกสบายไม่สบายอยู่ อันนี้ก็จะเป็นสมถะไปละ หรือบางคน ก็ยังไม่เข้าใจยังจะว่าสะกดก็ไม่ใช่จะว่ารู้ทันก็ไม่เชิงยังงงๆอยู่อย่างนี้ก็มี นะแต่บางคนเริ่มรู้ทันว่าความรู้สึกสบายที่เราไปเพลินแล้วมันจะก่อให้เกิดความ เผลออย่างนี้นะ ก็ระวังความ เพลินในสุขเวทนา ถ้าหากว่าทุกขเวทนามาถ้าทนได้ทนไปก่อนถ้าทนไม่ได้ให้ตั้งใจบำบัดอย่างนี้นะแล้วก็ตั้งใจบำบัดเป็นครั้งเป็นครั้งเป็นครั้งไป ทีนี้ ทุกขเวทนาก็ไม่ใช่ว่าจะไปบำบัดมันทุกครั้งก็ลองทดสอบดูมันว่าเราทนมันได้แค่ไหน นะ นั่งนานทนได้แค่ไหนนั่งนานรู้สึกมันจะจิตมันจะรับไม่ไหวมันก็จะคอยเผลอหรือคอยสะกดเรารู้สึกว่ากำลังสติปัญญาเราไม่พอเราก็เปลี่ยน เราก็ตั้งใจเปลี่ยนพอตั้งใจเปลี่ยนมันก็เกิดตัวสัมมาสติขึ้นมาค่อยๆสัมมาสติก็ค่อยเติบโตขึ้นมาคือสติที่ถูกต้องก็หมายความว่ารู้ เห็น แล้วก็ปล่อยวาง รู้เห็นชัดแล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็สำรวจดูด้วยว่าไอ้การปล่อยวางของเราเนี่ย มันได้ระดับไหนนะ ระดับความเพียงแค่คิด หรือว่าอะไรที่ยากๆก็ปล่อยวางได้ด้วยเนี่ยอันนี้แต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าพื้นฐานคนไม่เท่ากันนะบางคนก็ปล่อยวางได้พักหนึ่งอ้าวต่อไปก็เผลอเข้าไปในความคิดอีกแล้ว บางคนก็ปล่อยวางได้ยาว ตามรู้ได้ยาวบางคนก็ได้สั้นๆนะ ก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปอย่างเงี้ย ดังนั้นวันนี้ ในช่วงเช้า นะหลวงพ่อมีธุระนิดหนึ่ง เพราะว่าการทำเรื่อง ที่ ลอกคลองที่เพราะน้ำคือวัดมันแห้งหลวงพ่อเลยทำเรื่องไปถึงทหารให้ไปช่วยลอกคลอง <coughs> ข้างล่างพอดีเขาจะเข้ามาเช้าวันนี้หลวงพ่อจะแวะไปดูเขาหน่อยนึง อาจจะกลับมาเห็นไม่ทัน ดังนั้นช่วงเช้าหลังจากฉันทานเช้าเสร็จแล้วทำธุระส่วนตัวทำความสะอาดเรียบร้อยก็โยมผู้หญิงก็เข้าวันนี้เข้าสู่ ที่เก็บปฏิบัติทางนั้นสิ่งนั้นเลยนะผู้ชายก็ อยากให้ใช้สิ่งทางนี้หรือป่านนทรีตรงนั้นก็ได้ ช่วงเช้านะช่วงเพลก็เหมือนกันถ้าหลวงพ่อกลับมาทันเพราะเขานัด9 โมง ถ้าหลวงพ่อกลับมาทันเพลก็จะกลับมาถ้ากลับมาทันเพลมันทันก็จะมาช่วงบ่าย เพราะช่วงบ่ายโยมพี่สาวของโยมลูกยุงอีกคนหนึ่งมาลง ที่สนามบินก็ให้โชเฟอร์มาหาโชเฟอร์ไปรับเองนะ ก็พวกที่มาทีหลังมาวันที่16 17 18หาไฟไม่ได้วันที่21ก็ยังดีก็อุตส่าห์มากันนะมาก็มา เอาน้องสาวแกคุณนกยุงเอาแอบไปที่นู่นเลยแอบไปเชียงคำแล้วเอาพี่สาวไว้ที่นี่ เพราะนั้นในเงื่อนไข ในการเก็บอารมณ์วันนี้ ลองไปทำตรงนั้นช่วงบ่ายก็เช่นกันหลังจากที่ทานเพลทานอาหารเพลแล้วถึงพ่อมาไม่ทันก็เข้าสู่ที่ปฏิบัติตรงนั้นต่อ หรือจะขยับมาตรงนี้ก็ได้ในช่วงบ่ายที่มันร้อนนะ ดังนั้นเองก็ใน เรื่องของการปฏิบัติ ถ้าเข้าใจทะลุปรุโปร่งแล้ว ไม่ยาก นะแต่ว่า คุณสมบัติพื้นฐานคือศรัทธา ความรักความตั้งใจเรามีมากน้อยแค่ไหน แล้วความเพียรของเรานี่เป็นความเพียรที่เป็น ความเพียรที่ถูกไหมไม่ใช่ทำไปตะพื้ตะพือไม่ อะไรเกิดก็ช่างมัน อันนี้ความเพียรไม่ถูกความเพียรที่ถูกก็คือคอยเฝ้าระวังที่ว่าไว้ก่อนเฝ้าระวังว่าอะไรมัน ความไม่สบายความสบายทางกายมันเกิดอย่างไรความสบายความไม่สบายทางใจมันเกิดอย่างไรเฝ้าระวังดูมันเกิดแล้ว ถ้าทางกายนั่นก็คือก็บำบัดปรับเปลี่ยนไปตาม ความตั้งใจของเรา ถ้าหากว่าบำบัดปรับเปลี่ยนไม่ดีมันก็เข้าไปสู่จิตมันก็เข้าไปสู่จิตมันก็กลายเป็นสมุทัยก็ต้องไปตามเฝ้าระวังและแก้ไขตรงนั้นอีกนี่ มันก็จะมีขึ้นตลอดเวลาแหละ เพราะอะไรเพราะอนิจจังทำงานตลอดเวลาทุกขังทำงานตลอดเวลาเพราะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวรู้เข้าไปแก้ไขบำบัดตลอดเวลาเหมือนกันเพราะนั้นภารกิจของเราคือการปฏิบัติทำไมต้องสร้างจังหวะตลอดเวลาทำไมเดินจงกรมตลอดเวลาก็เพื่อเป็นการ ตั้ง ตัวรู้ให้ชัดเอาไว้ที่ เปรียบเหมือนวันก่อนเหมือนเรดาร์ เครื่องเรดาร์ที่มันวนอยู่บนหอคอยของสนามบินมันหมุนตลอดเวลา24ชั่วโมงนั่นคือการ เฝ้าระวังสิ่งที่เข้ามาเหมือนกันในที่เราจะต้องหมุนตัวรู้ให้มันทำงานได้ตลอดเวลาเพื่อจะเฝ้าระวังตัว อะไรตัวเผลอ ที่จะไปสำคัญมั่นหมายในตัวกายตัวใจที่มันเปลี่ยนแปลงอนิจจังทุกขังตลอดเวลาเนี่ย ไม่ไปสำคัญว่ามันเป็นเราแต่ว่ามันเป็นตัวสภาวะ สบายไม่สบายถ้า สบายเราก็ไม่เข้าไปเพลินไปเผลอถ้าไม่สบายเราไม่เข้าไปวิ่งหนีหรือไปกบไปเกลื่อนแต่เข้าไปบำบัดให้มันอย่างมีสติสัมปชัญญะแค่นี้แหละภารกิจของเราเข้าไป ไม่เพลินในสุขเวทนา แล้วก็ไม่ไปสำคัญมั่นหมายทุกข์ว่าเป็นเรา แต่ทุกข์นี้เป็นสิ่งที่แก้ได้บำบัดได้ อย่างรู้เนื้อรู้ตัวแค่นี้แหละภาคปฏิบัตินะ เพราะฉะนั้นตกลงเอาอย่างนี้เนาะ หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จทำธุระส่วนตัวปัดกวาดเช็ดถูเสร็จก็เข้าสู่ที่ปฏิบัติด้านโน้นเลยนะโยมผู้หญิง แล้วก็โยมผู้ชายก็ทางนี้เหมือนเดิม ถ้าตอนเพลถ้าหลวงพ่อมาทัน ก็จะบอกอีกครั้งถ้าหลวงพ่อมาไม่ทันก็เหมือนเดิมคืออยู่ตรงนั้นก่อน เพราะว่า ทำเรื่องมาทำเรื่องขอความช่วยเหลือเข้าไปเพราะว่าเราแค่ตั้งต้นทำฝายแค่นั้นแต่ปัจจัยที่เราจะมาลอกคลองยาวๆเราไม่มีแล้วไปขอกำลังทหารพอดีมาออกไปนี่วันนั้นไปเจอโยมตู่เขารู้จัก ลองแม่ทัพภาคดีก็เลยเขาก็คุยแม่ทัพภาคแม่ทัพภาคก็ส่งคนมาดูเมื่อวานเขาก็เลยจะมาช่วยเรา วันนี้เลิกก็นัดหลวงพ่อไปคุยประมาณ 8 โมง 9 โมงเนี่ย ก็ตกลงเข้าใจกันเนาะ โอเคอย่างนั้นแล้วก็กลับพระแล้วไปรับอาหารพร้อมกัน